หมีไรกิน
เฮ้ยหมีไรกินเออจริงๆอ่ะ
ใช่ หมีไรกิน
จริงๆถ้าจำได้นะร้านนี้โด่งดังมากเพราะว่าเขามีครีเอทีฟไงเขามีความคิดสร้างสรรค์แล้วเขาสร้างความแตกต่างคือเขาคิดทำซูชิขึ้นมาเป็นหน้าอาหารแบบไทยๆอยู่แต่ว่าเขาก็ได้รับผลกระทบช่วงโควิด
ค่ะ อืม ถูก
แน่นอนอยู่แล้วทุกคนนะฮะแล้วเขาก็ปรับตัวครับ
ไปฟังกันเลยนะจ๊ะ
ครับผมดีมณัฐพลนะครับจากร้านหมีไรกินนะครับตอนนี้เรามีทั้งหมดสองสาขานะครับสาขาแรกอยู่ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยสิบนะครับสาขาที่สองอยู่ที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับก็ตอนนี้เราได้มีโอกาสมา collab project นะครับกับร้านบุฟเฟ่เจ้าใหญ่นะครับร้านบาร์บีคิวรีสอร์ทนะครับตอนนี้เรามีชุดโปรโมชั่นนะครับส่งฟรี สิบห้า กิโลเมตรแรกครับราคาเริ่มต้นแค่ชุดละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับมีปูไข่ดองนะครับปีปูไข่นึ่งนมสดกุ้งดองกุ้งเผานะครับแล้วก็มีข้าวมีซีฟู้ดพร้อมทานเลยครับตอนนี้เรามีทั้งหมด ห้า จุดส่ง Delivery นะครับเพื่อครอบคลุมพื้นที่ทั้งกทมและปริมณฑลเพื่อให้ความสะดวกสบายกับลูกค้านะครับมีทั้งหมด ห้า จุดคือ หนึ่ง รามคำแหงหนึ่งร้อยสิบ นะครับ สอง บางนาครับ สาม วงสว่างครับ สี่ ธรรมศาสตร์รังสิตครับและห้าตรงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับ add ไลน์มาได้นะครับ S I M H E E นะครับหรือโทรนะครับ ศูนย์ หก ห้า แปด ห้า สาม แปด แปด สี่ แปด นะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่ะตอนนี้เขาปรับตัวนะแล้วก็มีแบบโปรพิเศษให้เลยส่งฟรีใน สิบห้า กิโลแรกเลยนะครับสะดวกสาขาไหนใกล้สาขาไหนแล้วเขาจัดเป็นเซตไว้ให้เลยลองดูได้ว่าเขาจัดเป็นเซตอะไรแบบไหนยังไงนะฮะแต่ที่แน่ๆไม่ได้มีแค่ปูไข่ดอง
ใช่
มีปูไข่นึ่งนมสด
นึ่งนมสดแบบนี้
มีมีกุ้งดองมีโอ้ยสารพัดที่จะมีมีกุ้งเผาแบบนี้ด้วยนะฮะอ่ะเป็นไงบ้างคุณชิมแล้ว
ใช่ รสชาติเนี่ยเอางี้ดีกว่าตัวน้ำจิ้มเนี่ยนะคะคือแซ่บมาก แต่ไม่ได้เผ็ดจนเกินไปคือรสกลมกล่อมจิ้มปุ๊บอร่อยปั๊บ แนะนำ
อ่ะมาต่อร้านต่อไปปล่อยคุณปนัดดาเขาอยู่ตรงนั้นนะฮะกับปูดองนะจ๊ะปูน่าจะพามาอยู่ที่ร้านนี้นะจ๊ะ Hinata ครับผมเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นราคาดีๆด้วยนะครับอยากจะบอกว่าเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาดูแลเรื่องของมาตรฐานต่างๆวัตถุดิบต่างๆอย่างดีนะครับรสชาติดั้งเดิม original จริงๆแล้วเขาเน้นนะปิ้งทอดอยากรู้เป็นยังไงเจ้าของร้านน่ารักมากไปเจอกันเลยฮะ
はい、こんにちは。สวัสดีครับ ผมชื่อชินยาฮาเซกาวะนะครับ ผมมาจากประเทศญี่ปุ่นเมืองโคเบนะครับ ผมมีประสบการณ์ทำอาหารญี่ปุ่น ยี่สิบ ปี ตอนนี้ผมอยู่ประเทศไทยประมาณ สิบ ปีที่ สิบ ปีแล้วนะครับ แล้วผมชอบประเทศไทย ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านเองนะครับ ร้านชื่อ Hinata นะครับคอนเซ็ปต์ร้าน Hinata เนี่ยตัวดิบนำเข้าญี่ปุ่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วราคาไม่แพงแต่กินแล้วอร่อย แล้วผมอยากให้แนะนำลูกค้าว่าถ้ามาร้านเราอยากให้ชิมว่า ปิ้งย่างกับเสียบไม้ทอด บอกว่าอันนี้ตั้งแต่ราคายี่สิบบาทลูกค้าลงง่ายสุดนะครับตอนนี้มีเอฟเฟกต์จากโควิดเราย่อลดลงลูกค้าก็ลดลงนะครับเพราะว่าหนึ่งคือทุกคน work from home คือไม่ค่อยเข้ามาที่ร้าน แล้วอ่าสองคือตอนนี้เราทำ delivery เองนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าสั่งจาก ไลน์ Official อ่าผมไม่คิดค่าส่งอ่าไม่เกินสี่กิโลเมตรนะครับแล้วก็อันดับสามคือเราทำหนึ่งอาทิตย์ละหนึ่งครั้งทำให้เมนูใหม่สำหรับลูกค้านะครับถ้าลูกค้ามีสนใจที่โตโบโตนะครับหลังอโศกเนี่ยคือศูนย์หก สามสามหนึ่งเจ็ด ห้าห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ถ้าสุดที่สามโบโตศูนย์เก้าแปด สองห้าแปด ห้าห้าสี่แปดนะครับสุดท้ายนะครับผมฝากร้าน Hinata ทีมงาน Hinata ทุกคนพร้อมให้บริการนะครับありがとうございます。
น่ารักจริงนะอ่ะเป็นคนญี่ปุ่นที่รักในเมืองไทยนะครับ แต่ว่ายังคงทำอาหารญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่น ให้พวกเราคนไทยได้ทานกันในราคาแบบน่ารักน่ารัก แล้วเขาคิดเมนูใหม่ขึ้นมาเป็นเมนูพิเศษทุกสัปดาห์ด้วย ซึ่งมาดูกันนะครับว่าเขามีเมนูอะไรบ้าง อย่างเช่นเมนูข้าวสาหร่ายโนรินะครับ อร่อยมาก อีกเมนูหนึ่งก็คือยากิโตริครับ อันนี้ก็คือข้าวหน้าไก่ย่างถ่าน ไก่เป็นแบบชิ้นๆแล้วหอมแบบ
ชิ้นใหญ่มาก
หอมมาก เธอไม่ได้กินแล้วล่ะ
เป็นสะโพกไก่ไร้กระดูกชิ้นใหญ่นะคะ ย่างถ่าน charcoal ค่ะ ในเนี้ยมีซอสพิเศษอีกต่างหากนะคะ ซอสที่โดนใจสุดๆ จนกระทั่งคุณอั๋นเนี่ยตอนนี้ทานแทบจะหมดจานอยู่แล้ว
กลมกล่อมจริงๆหนึ่งร้อยสามสิบบาท
เอาไว้สิให้เผ็ด